เปิดไฟไว้ เจ้าของเขาเปิดไฟไว้ เขาเปิดไฟไว้ ณัฐพัฒน์อยู่ในห้อง สงสัยณัฐพัฒน์อยู่ในห้อง เขาเปิดไฟไว้ วันนี้วันที่ สะวันนี้วันที่สี่ วันที่สี่ วันที่สี่ <coughs> วันที่สี่วันนี้วันที่สี่ วันที่สี่พรุ่งนี้ก็เรียนหนังสือแล้วพรุ่งนี้ก็เปิดเรียนแล้ว พรุ่งนี้ก็เปิดเรียนแล้ววันที่สี่วันนี้พรุ่งนี้วันที่ห้าวันที่ห้าก็คือ เป็นวัน เป็นวันอ่าเป็นวันเปิดเรียนนะเปิดเรียนปีใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นวันหยุด เป็นเวลาหลายวันนี้ก็ พากันไปเที่ยวพากันไป เติมพลังพากันไปชาร์จแบตเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้ก็ วันที่สี่แล้ววันนี้ก็ให้นักเรียนเวรเนี้ยเวรเวร เวรชื่อว่าเวรทิติเวรทิติที่ปิดไฟนี่ก็ลงตัวแล้ว เขารับผิดชอบงานเขาดีเขาแบ่งเวรกันอย่างว่าเนาะเขาสามารถแบ่งเวรกันได้ วันนี้นักเรียนต้องกลับมาเนาะต้องกลับมาเรียนแล้ว ต้องกลับมาทุกคนเลย อันนี้ไฟเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ไฟ เต็มเลยนะเมื่อวานนี้ไฟเต็มเลย หมายถึงว่าน้ำเต็มนะน้ำเต็มเลย เพราะฉะนั้นก็ น้ำไม่มีปัญหาแล้ว แม่ น้ำแม่ครัวไม่มีปัญหาแล้ว ตอนเช้ามาก็ ตอนเช้ามาก็สบายแล้วเพราะว่าน้ำเต็มแท้ง ปิดไฟหมดแล้วดูข้างหน้าตอนนี้ขึ้นไปดูก่อนตรวจความเรียบร้อยก่อนว่าจริงไหมปิดจริงไหมหนอ เป็นลักษณะของความมั่นใจ อืมปิดแล้วอืมแบบนี้แหละเรียกว่าความมั่นใจ เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิด คือต้องมีงานประจำก็คือไฟฟ้า ไฟฟ้านี่แหละถ้าเกิดว่าอย่างนอกนั้นไม่ว่าแต่เวรต่างๆก็อยู่ตามปกติแต่เวรไฟฟ้านี่มันต้องเคลื่อนไหวตลอดไม่ว่าแต่น้ำเนาะ น้ำไฟเนาะน้ำไฟนี่มันต้องมีตลอด ใช้ตลอดเวลา มีทั้งปิดมีทั้งเปิดตลอดสลับกันไป อ่า แล้วถ้าเกิดว่า อ่าเวรไม่ ไม่มาปลุกเวร เวรก็อาจจะไม่มีเวลาอาจจะไม่ได้อาจจะ ไม่ขยันก็แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่การจี้เนาะการจี้ การการที่ครูหอจี้จี้เขาเขาก็ทำเนาะ อันนี้อะไรอันนี้ก็คือ ปิดเรียบร้อยแล้ววันนี้ยังเหลือปัญจพลจะมาอันนี้ไฟที่หน้า โรงน้ำดื่มนี่ก็ปิดแล้วเรียบร้อย รอบเดียว เดินดูรอบเดียว ก็เปลี่ยนว่าวันนี้คงไม่ได้ไปเข้าที่แม่ครัวแล้วเพราะว่า อาจจะได้ไป ทำความสะอาดที่บ้านวันนี้วันนี้จะทำความสะอาดที่ ห้อง ห้องน้ำไม่ใช่ทำความสะอาดห้องน้ำจะเพราะว่ามีแต่ ที่บ้านตัวเองอะเนาะ ที่บ้านเนี่ย หญ้ามันปกคลุมอ่า หญ้ามันปกคลุมห้องน้ำจนมองไม่เห็นห้องน้ำเลย ก็เลยเมื่อวานใช้สูตรของ YouTube เขาใช้วิธีการเลาะเลาะเอาไอ้พวกหญ้าไอ้พวกอะไรนะ เลาะเลาะเอาพวกพวกรากรากของต้นหญ้าทั้งหลายเนี่ย เกลี้ยงพอ เลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ก็ ก็ไม่มีแล้วข้างบน ก็คือถ้าเลาะข้างล่างและข้างบนก็ยังคาอยู่เพราะว่า มันก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าเลาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ข้างบนนี่ก็ ก็ยังปกคลุมอยู่ เพราะว่ารอเวลามันเหี่ยวแห้งเข้ามาตอนนี้มันก็เลยเหี่ยวแห้งแล้ว เหี่ยวแห้งแล้วก็ต้องเอาออกเอาออกแล้วก็มากองไว้กองไว้แล้วก็จะได้ อ่าเป็นปุ๋ยเป็นอะไรไป เพราะว่าฉะนั้นวิธีการปฏิบัติการ หญ้าที่ปกคลุมหลังคาเนี่ย ไม่ใช่ว่าขึ้นไปเอาหญ้าออก ข้างบนไม่ใช่ ใช้วิธีการแบบ ใช้วิธีการแบบเอาหญ้า เอาหญ้าข้างล่างหมายถึงเอาเอาเอารากมันอย่างเดียว เจาะไปที่รากอย่างเดียว เจาะไปที่รากพอเจาะไปที่รากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถข้างบนนี้สามารถเหี่ยวแห้งเลยไม่หลังคาสูงขนาดไหนก็สามารถดึงมาได้เออมีวิธีเดียวคือดึงอย่างเดียว ดึงจากข้างล่างลงมาข้างข้างล่างลงมา ดึงจากข้างล่างลงมาลงมาจากข้างบน ก็สามารถลงตัวแล้ว ก็สามารถดึงได้อันนี้ก็หายห่วงเกี่ยวกับเรื่อง อ วิธีการพัฒนา วิธีการ วิธีการพัฒนา ตอนนี้ก็ปิดไฟหมดแล้วเหลือตรงนั้นกำลังกำลังกำลังปิดอยู่ วิธีการพัฒนาห้องน้ำที่ว่ามีต้นหญ้าปกคลุมเนาะ แม่ครัว ปกคลุม วิธี วิธี ดึงหญ้าออกจากห้องน้ำก็อย่างที่ว่านี้แหละ ก็ลงตัว ตอนนี้ก็คือปิดหมดแล้ว ส่วนฝั่งหญิงโน้นก็มีเปรมฤดี เป็นผู้ดูแล
ครับ
ครับผม
ผมไปที่บ้านแม่ครัวครับ
ว่าไงนะ
วันนี้ผมจะไปที่บ้านแม่ครัว
ไม่และเปรมฤดีอยู่ไหน
ไม่ได้อยู่หอ
อยู่หอแล้วเราไปเปรมไปบ้านแม่ครัวทำอะไร
ไปแลกของขวัญ
ไปแลกของขวัญ อ๋อแม่ครัวบอกเหรอไปไปรถอะไรยังไง
ไปรถแม่ครัว
ไปรถแม่ครัวแม่ครัวจะมารับเหรอ
ครับ
อ๋อบอกเมื่อวานแล้วเหรอ
ครับ
ไปแลกของขวัญ ที่บ้านแม่ครัวเนาะ และมีไปกันเยอะไหม
จะห้า
ไปกี่โมงไปกี่โมง
ไป อืมน่าจะ
ไปกี่คน
เจ็ดโมงไปห้าคน
ไปห้าคนผู้หญิงมีไหม
รถไฟ ผู้หญิง
ฮะ
มีผมอัธวีธาดาทัศนี เป็นไม่ดี แล้วก็ใครได้
ชาลีพร
ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ชาลีพรกลับบ้านแล้วก็ไอ้สุริสุริรัตน์ล่ะ
ผมเลยแล้วนี่
สุริรัตน์อยู่ที่บ้านรอสิ สุริรัตน์อยู่
แล้วกลับมาแล้ว
ฮะ
กลับมาแล้ว
กลับมาเมื่อไร
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เออตั้งแต่เมื่อวานตอนกลางคืนมั่ง สงสัยตอนกลางคืนแหละเพราะว่าตอนเช็คชื่อไม่มีชื่อสุริรัตน์อยู่ สุริรัตน์กลับบ้านอยู่ตอนนั้นอ่ะ
โอ้
อ๋อรถแม่ครัวจะมารับเหรอ อ๋อกินข้าวเสร็จ
ตอนเมื่อวานตอน ตอนบ่าย เห็นเขาอยู่เลย
ตอนไหนใคร
ตอนเนี่ย เมื่อวานตอนบ่ายเห็นเขาอยู่เลย
เห็นตอนบ่ายแต่เขาจะแค่แต่เขาไปบ้านแม่ครัวต่อไง ทีนี้ครูก็ถามเขาว่าสุริรัตน์ อยู่บ้านแม่ครัวว่างั้นครูก็เขียนว่าลอลิงลอลิงลา ไอ้นั้นใครอยู่ที่โน่นอ๋อ ใครอยู่ที่ห้องประตูโน่น
ครับ
โน่นนะมีคนป่ะน่ะอยู่ข้างนอกป่ะน่ะ
อันนะ พระ
พระบิณฑบาตเนาะ <laughs> อันนี้ไฟห้องน้ำปิดไว้ด้วยก็ได้เพราะว่ามันไม่มีคนเข้าแต่คน ก็แล้วแต่เขาว่าจะเข้าออกจะออกจะปิดจะเปิดยังไงไม่รู้จะบังคับเขาได้ยังไงเนาะแต่ถ้าครูเข้าห้องน้ำนี่นะ ครูต้องปิด ครูต้องเปิดเปิดเปิดแล้วก็ปิดนะ เปิดแล้วก็ปิด ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ อ๋อตกลงเราจะกินข้าวตอนเช้าเสร็จก็จะไปอะเนาะ อ๋อแม่ครูบอกแล้วเหรอ อ๋อดีดีดีสามคนเลยสี่ห้าคนเนาะ ชริพรก็ไปบ้านส่วนไอ้สุริรัตน์ก็ ไปด้วยกันนั่นแหละสุริรัตน์อ่ะเขาอยู่ประจำแหละ เขาก็ไปบ้านแม่ครัวตลอด อ๋อดีมากเลย ก็ได้ไปวันปีใหม่เนาะ คริสต์วันวันของคริสต์เหรอเนาะ ของศาสนาคริสต์ไปแลกของขวัญ ไปห้าคนกับหกคนกับสุริรัตน์หนอ เรียบร้อยทิติทำหน้าที่เรียบร้อยปิดไฟเรียบร้อยทุกจุดเลยหายห่วงแล้ว วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันเปิดเรียนแล้ว